สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องนุดาวก็จะเป็นกำแพงวังนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เป็นหมวกอันนี้ไม่ต้องไปถึงเวียดนามนะคะ ก็สามารถใส่ได้ที่ร้านแม่เปีย ให้พรคุณแม่เป็นภาษาลาวนะคุณแม่ขอมานะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะถ่ายให้ดูท่าข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วเราก็จะจบคลิปกันนะคะ ค่ะนุชดาวขอจบคลิปแต่เพียงสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องนุชดาวอีกแล้ว เสื้อตัวเดิมอีกแล้วท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งนุชดาวนะคะ ก็มาถึงตรงที่ ราชนาวีสโมสรนะทุกคนนะ ซึ่งข้างๆก็จะเป็นแบบตึกแบบโบราณ แล้วก็จะมีของขายเป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็ข้างหลังนุชดาวก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวนุชดาวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่านุชดาวเองก็ <coughs> โอ้ย เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ อยากจะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพราะว่านานๆได้ออกจากบ้านทีนึง ที่จริงก็ไม่เชิงออกจากบ้านหรอกท่านผู้ชม ออกจากบ้านมานานแล้วล่ะ เราก็ด้วยความแบบไม่เคยมาแถวนี้นี่แหละ ก็อยากจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ ก็อาจจะอยู่ในสภาพแบบชุดเดิมนะคะ ที่จริงแล้วนุชดาวเตรียมชุดมานะทุกคน แต่ว่ามันหาที่เปลี่ยนชุดยากก็เลยไม่อยากเปลี่ยนก็เลยเอาชุดเดิมนี่แหละนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องดาวค่ะ ไปกันค่ะ ก็จะเป็นกำแพงวังนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เป็นกำแพงวังเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตึกนะคะ เราเคยเห็นแต่เขาถ่ายในละครอะตึกแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูท่านผู้ชม นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลย จะพาเดินไปดูนะ ถ้ามีเรือเดี๋ยวนุชดาวอาจจะพาทุกคนล่องเรือด้วยนะคะ มีรถเมล์ด้วย จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ฝรั่งค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ไปเราเดินดูของกันดีกว่า โอ้ ค่ะ โอ้น่ากินมากๆเลยท่านผู้ชม ไม่รับค่ะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ พูดเพราะจังเลยคุณยาย อ๋อหูไม่ได้ยินโอ้แต่พูดเพราะมากๆเลยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ อู้นี่ไง กางเกงช้าง ที่เป็นกางเกงยอดฮิตมากๆเลย ขายดีมากๆเลยนะคะ โอ้นี่ค่ะ ชุดแบบนี้ เป็นสีแสดๆเลย น่าจะเป็นท่าเรือทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งเรือกันดีกว่า นี่ค่ะ
แขกลืมของ
ก็จะเป็นประมาณนี้แขกลืมกล้องใช่ไหมแม่
ลืมกล้องใช่เราโทรไปหาแฟนด้วยให้วิ่งตามไปให้หน่อยเขาอยู่ร้าน
ว่าอยู่เมื่อกี้เอาคิดว่าแม่ถ่าย
เปล่ากล้องแขกมาซื้อของแล้วลืม
โอ้อันนี้ร้านแม่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะเราเข้ามาในร้านนี้นะคะก็ จะเป็นอะไรที่แบบว่ามีของแบบ เป็นของฝากใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะของที่ระลึก้
โอ ของที่ระลึกแล้วแม่เนาะ
ค่ะแล้วก็เสื้อ
วัน ใช่ไหมวันหนึ่งนี่ลูกค้าซื้อไปเยอะไหมแม่
ก็ลูกค้าก็มีมากพอสมควรฮัลโหลเซอร์
โอ้โหของสวยมากเลยแม่
ก็พอมีอะค่ะ ร้านคุณเปียนะคะโปรโมทด้วย
ได้เลยร้าน คุณเปียโอ้โหชื่อแม่ใช่ไหม
ร้านคุณเปีย ใช่ค่ะ
ว้าวทุกคน นี่ค่ะ เห็นบอ
มีชุดไทยให้เช่าด้วยนะคะ
โอ้มีชุดไทยด้วยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
นี่ทุกคนโอ้โหอันนี้รองเท้านี่หนูเห็นแต่ในหนังอะแม่
ใช่ค่ะ
เห็นแต่ในหนังนะเนี่ย
ใช่อันนั้นรองเท้าปักทองวิ่ง
ว้าวอันนี้เขาเรียก
ไม่ใช่เขาจะให้คุณน่ะเดินว่าเห็นฝรั่งผู้หญิงใส่เสื้อสีส้มผู้ชายขามันก็ดีแบบเขาลืมกล้องวิดีโอไว้เขาก็จะเข้าไปจดพอเข้าไปจดปุ๊บเขาก็เห็นอ้าวเจ้าของคนนี้นะเขาไปเปลี่ยนเกงเขาก็เดินสวนไปเขาก็เดินสวนมา
มีหิน นี่ ว้าวอันนี้เป็นแบบของเก่าอะท่านผู้ชม
แต่ให้คุณมาวิ่งบอกเขาหน่อยเขามาเอา
เป็นของเก่านะคะเนี่ย โอ้โห มีน้อง
ซื้อกางเกง 10 ตัวแต่ว่าตัวละ
ตุ๊กตาด้วย
10 ตัวเหรอเอาตัวร้อย
100 ไม่ไซส์ M ไซส์ M ตัวละ100แล้วไซส์
นี่
XL 4 ตัวก็
โอ้
wholesale ไงก็1,000
อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าแบบใส่แบบ สบายสบายท่านผู้ชมกางเกงช้างแบบขายดีมากๆเลย
ไซส์อ่ะ
นี่อันนี้ข้างบนก็จะเป็นชุดไทยนะคะโอ้มีหมวกกุ๊บด้วย เหมือนคนเวียดนามใส่นะผู้ชม
เมื่อกี้นี้
ไม่ต้องไปเวียดนาม
ต่อไปไม่นั่ง
ใช่ไหม แม่ระวังตังจะล่วง
ไปตลอด
ระวังตังจะล่วง
อ๋ออะไรนะ
ต่อไปกูไปตลอดเลยดีกว่า
อะไรชั่วโมงนะ2
นี่
ชั่วโมง ชั่วโมง 500 1 ชั่วโมง2
Thailand
ชั่วโมงก็ 500ไง
Thailand
เออ
มีหมวกด้วยท่านผู้ชม
ไม่งั้นมันก็ไม่เมื่อกี้มัน
นี่
คงอย่างของคุณว่าแหละชั่วโมง
ฝรั่งเขาจะชอบอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชม
เขาลงกันไป2 ชั่วโมงก็ห้าเขาอู่ไป
600 ก็เอา500เลย
เออก็อย่างเงี้ย
มีแว่นตาด้วย
คุณจะเอาชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงก็อู่ไป
ทีเดียวเลยดีกว่าไม่ต้องไป่โลภมากหรอก
นี
เออไม่ต้อง
เออ1,000ก็โอเคทำไปได้
บรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะร้านคุณเปียนะคะ
เขาก็กินสองคนนะ
แม่อันนี้เขาเรียกท่าอะไรนะท่า
ท่าช้างค่ะ
อ๋อท่าช้าง โอ้ใช่ไหมมันจะมีแม่มีเรือไปวัดอรุณไหม
มีค่ะก็นั่งเรือด่วนไปวัดอรุณ
อ๋อ อ๋อโอ้
แขกอะแขกมาแขกมา
เปล่าแต่น้องเขามาเดินดู
ท่านผู้ชมดูสิคะอันนี้กระเป๋าน่ารักมากๆอันนี้ใบกี่บาทแม่
ไป150
โอ้
เป็นงานมือนะคะหน้าก็ตี
สวย งาน handmade เลยใช่ไหมแม่
ใช่
สุดยอดทุกคนอันนี้คือชุดไทยนะคะ สามารถเช่าได้นะคะ
เข้าได้
เช่าได้ สุดยอดมากท่านผู้ชม
มีเกงมวยด้วยนะคะ
กางเกงมวย โอ
ผ้าช้างงาน handmade
้ ใช่ไหม handmade หมดเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะงาน handmade
สุดยอดร้านคุณเปียนะทุกคนนะตรงท่าช้างนะคะ
มาเปียท่าช้างเลขที่36
สังเกตง่ายคือสวยๆใส่ชุดดำคนอยู่คนเดียวในร้านนะคะ
สวยอ๋อ ชุดดำน้ำเงินค่ะ
โอ้โห
น้องให้ดีนะพี่ตัวละ 100ตัว
นี่
M น้องใส่เบอร์แค่เบอร์ M ก็พอ
เขากำลังฮิตเลยนะแม่กางเกงช้างเนี่ย
ใช่อันนั้นมัน
มีกางเกงมวยไทยนะคะ มีกระเป๋าด้วยนี่บรรยากาศร้านจะเป็นแบบนี้นี่คือคุณพ่อเจ้าของร้านเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
120 สีนี้ใช่ไหม
นี่โอ้ชุดไทยชุดนี้สวยจัง
ใส่ถุงไหม
สวยจัง ใช่
ถุงมากอะ
โอ้อันนี้ก็มีเทศกิจด้วยคนค่ะเข้ามาทำความสะอาดนะคะ
ไม่ได้ขอถุงพลาสติกไป้
โอ ดีจัง เขาทำความสะอาดตลอดเลยเนาะ ดีมากเลย
ขายตัวได้
นี่แหละทุกคนดู สุดยอดมาก
ไซส์อะไรเนี่ยไซส์อะไรได้ XL ค่ะของหนูก็ใส่ได้
หมวกอันนี้ไม่ต้องไปถึงเวียดนามนะคะ
นี่ค่ะ
ก็สามารถใส่ได้ที่ร้านแม่เปีย <laughs> นี่เป็นสาวเวียดนามชินเจ้าชินเจ้า
ยาว
<laughs> อุ้ยแต่ถ้าใส่หมวกวันนี้ก็จะเป็นไทยแลนด์เลยนะมันจะมีหมวกไทยแลนด์ด้วยนี่ ไทยแล
ราคาย่อมเยาวคุณจะขายได้
นด์ ราคาใบละกี่บาทแม่
ไหนคะ
นี่ใบกี่บาท
สองขายพวกนี้ไปละ150
โอ้ทุกคนถูกมากแม่ละใบนี้ล่ะ
ไปนั้นนั่นแหละ250ใส่ได้สองหน้านะคะ
โอ้ ใช่ไหม อุ้ยทุกคนดูนี่นุดาวชอบใส่หมวกอะไรแบบนี้ดู มันดูน่ารักดีแล้วก็มันแบบ น่าจะได้ไม่ดำด้วยนะคะก็ถือว่าช่วย
นี่ถ่ายไปให้เพื่อนดูเหรอคะ ถ่ายไปให้เพื่อน
ลง YouTube แม่ทุกคนเห็นหมดนะทั่วโลกเห็นหมดเลย
อ๋อดีเลยค่ะแล้วคุณเปียใช่
แม่จะได้โปรโมทร้านด้วย
ขายมาตั้งแต่ปี30นะคะ
ว้าว
ขายตั้งแต่ท่าเรือด่วนจนท่าเรือด่วนนี่หรือเขาสร้างท่าใหม่
ใช่ไหม
แม่ไม่ได้ใส่แมสแล้วก็
ไม่เป็นไรแม่
เขาก็ไปย้ายไปอยู่ยอดวิมานตอนนี้พอโควิดหยุดตอนโควิดไป3 ปีตอนนี้ก็กลับมาขายแล้ว
อืม อือหือ
ตรงเนี่ยนะคะ
ขายเองเลยใช่ไหมแม่
ขายเองเลยค่ะ
โอ้ดีมากเลย
ตรงตึกนี้เลยค่ะใครมาแล้วแวะมานะคะ
โอ้ ทุกคนนุดาวบอกเลยนะคะว่าราคาย่อมเยามากๆราคาไม่แพงเลย
อ๋อแล้วมีกระโปรงนี้นะคะเนี่ยดู
ไหนไหนแม่ไหนโปรโมทได้เลยเต็มที่เลยแม่
นี่เห็นไหมกระโปรงเนี่ย
โอ้อันนี้เท่าไหร่แม่เท่าไหร่
กระโปรงนี้450
ว้าวเขาเรียกว่า
กระโปรงผ้าคัตตอนแท้
ใช่ไหมโอ้ทุกคนผ้าเขาดีมากเลย นี่ให้เร็ว
ผ้านี้งาน handmade
งาน handmade เลยว้าว
ใครสนใจมานะคะ
ส่วนใหญ่ต่างชาติชอบนะแม่
ต่างใช่ใช่เพราะงาน handmade
ใช่เนาะเขาชอบงานมือ
ใช่เนี่ย
อืม
แล้วแม่ขายพิเศษลูกค้าประจำจะเยอะ
ใช่ไหม
มาแล้วมาอีกก็จะมาหาร้านคุณเปีย
คุณเปีย
ใช่
สวยๆทุกคนคุณแม่สวยมากขอโทษนะ
ไม่สวยนะ67แล้วค่ะ
ขอโทษแม่โอ้67แล้วเหรอ
2499
แม่ยังสวยมากยังออร่าอยู่เลยนะ
อ๋อสาธุสาธุ
คุณพ่อก็ยังไม่อันนี้เลย
ใช่ 70
ฮะ
70ค่ะ
จริงไหมเนี่ยคุณพ่อ70เหรอ
ใช่คิดดีพูดดีทำดี
แม่หนูคิดว่าคุณพ่อ50กว่า
50 70แล้วค่ะ
เฮ้ยคุณพ่อยังหล่ออยู่เลย
ใช่ใช่
คุณพ่อยังหล่อคุณแม่ก็ยังสวยอยู่เลยท่านผู้ชม
เออขอบคุณค่ะ
อยากจะให้ดูหน้าคุณพ่อเจ้าของร้านมากยังหนุ่มมากทุกคน
น้องหนุ่ม น้องหนุ่ม
อ่ะให้ดูให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยอ่ะให้ดูหน่อยนี่หล่อจริงทุกคนดู นี่ พ่อได้สูตรอะไรเนี่ยทำไมพ่อดูไม่แก่เลย
จริงเหรอ
จริง
คิดดีพูดดีไง
คิดดีพูดดีทำดีนะทุกคนนะไม่เบียดเบียนคนอื่น
มีศีลธรรมมีความจริงใจกับลูกค้า
นี่สุดยอดทุกคนนี่
นั่งสมาธิทุกวันด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยแม่
อืม
สุดยอดคุณเปีย
คุณแม่ไม่เป็นมะเร็งนะระยะสุดท้ายเข้าต่อมน้ำเหลืองนะคะ
จริงเหรอคะเนี่ย
ใช่
แล้วคุณแม่หายเหรอ
นั่งสมาธิหายแล้วตอนนี้ก็ไม่มีแล้วผลเลือดก็ลดลงเพราะนั่งสมาธิทุกวันเราลูกศิษย์หลวงปู่สดวัดปากน้ำ
โอ้โห โอ้โหทุกคนเคล็ดลับนะคะการเป็นคนดีแค่นั้นเองไม่ต้องอะไรเยอะเลย
ใช่ มีความกตัญญูด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็คิดดีทำดีเนาะ
ต้องมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณความกตัญญูต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อ๋อพี่เป็นคนอย่างนั้น
อือฮึ โอ้ สุดยอด
ต้องสวดมนต์ทุกวัน
ดีมากเลยแม่
ขอให้นั่งไหว้ตั้งสมาธิแผ่เมตตาให้ทุกคนที่ทุกคนที่มาซื้อของเราเราก็ต้องเอาบุญให้เขาเพราะเขามีบุญคุณกับเราเนาะใช่ใช่
เนี่ย ใช่ อืมใช่ใช่แม่
ทุกคนนะคะอย่างวันนี้หนูมาเงี้ยเดี๋ยวคุณแม่นั่งสมาธิตอนคืนก็แผ่เมตตาขอให้หนูมีความสุขกายสุขใจนะอะไรสาธุสาธุ
โอ้ยสาธุ ขอสวัสดีปีใหม่นะคะคุณแม
จ้าสวัสดีปีใหม่ลูกขอให้หนูเจริญรุ่งเรือง
่ ก็ สาธุค่ะ
ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ
โอ้โหให้พรคุณแม่เป็นภาษาลาวนะคุณแม่ขอมานะคะก็ขอให้คุณแม่นะคะอายุมั่นขวัญยืนเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้อแม่เด้อซื้อว่าโพยไผสังอย่าซุมีมาตองขอให้เจ้าให้ขอให้เค้นให้กรรมให้เว้นให้พญาโลคาเด้อสิ่งใดที่บ่ดีขอให้กลายเป็นดีสิ่งใดที่ดีขอให้ดียิ่งขึ้นไปเด้อแม่เด้อสา
เออ เออ สาธุพรใดที่ให้คุณแม่นะคะขอให้กลับไปสู่หนูเป็นร้อยเท่าพันทวีนะคะขอให้หนู
ธุ สาธ
เป็นครอุบครัวที่มีความสุขครอบครัวอบอุ่นนะคะสาธุสา
ขอบคุณค่ะโอ้วันนี้
ธุสาธุ
เราได้มาเจอกันก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบุญมากๆเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่เป็นบุญเป็นวาสนาเนาะเป็นบุญเนาะใช่ไม่มีอะไรบังเอิญเนาะถ้าเคยร่วมบุญกัน
ใช่ ถูกต้องแม่ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่ยังสงสัยเรียกคุณแม่นี่ส่วนมากจะมาจากประเทศลาวเนาะแต่ว่าเขาจะมาน่ารัก
อืม ใช่ค่ะหนูก็จะเรียกแม่เรียกพ่อทุกคนเลยคือเรารู้สึกว่าการที่เราเรียกอะไรที่มันใกล้ตัวมันน่ารักมันเหมือนเรานับถือเขาอะไรเนี้ย
คนน่ารัก สาธุ ใช่ใช่มันน่ารักแล้วก็อบอุ่น กอดก่อนนะคะ
<laughs>
ไม่ได้ใส่แมสไม่เป็นไรนะคะสวัสดีค่ะ
เพราะอีคนใส่แมสอยู่แล้ว
อืมใช่
เนี่ยทุกคนเราไม่ได้รู้จักกันนะ <laughs> ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะสบายดีปีใหม่เด้อ
ไม่ได้ ค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุก็โชคดีสวัสดีปีใหม่
เดี๋ยว
มีอะไรเป็นที่ระลึกไหมเอาอะไรเป็นที่ระลึกอยากได้อะไรดี
เอาอะไรก็ได้ที่แม่ให้
ไม่อยู่อยากได้อะไรแม่ไม่รู้ต้องเอาที่หนูอยากได้
ถ้าหนูอยากได้หนูอยากได้หมวกเพราะมันร้อน
อ่ะหมวกโอเคไปไหนไปนี้ไปนี้ไปนี้ไปไหนเลือกไปเลยลูก
ไว้ เออ โอ้ยทุกคนหนูเกรงใจแม่จังเลย
ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจลูกถือว่า
5 ใบได้ไหมพูดเล่น <laughs> พูดเล่นพูดเล่นทุกคนหนูเดี๋ยวเอาใบที่แบบ
ได้ ได้ถ้าอยู่ได้เอาไปได้ ที่พกได้เนาะที่พับได้
ใช่ เราที่เรารู้สึกว่ามันแบบโอ้นี่
ที่เวลาเราไปไหนแดดร้อนเนาะ
นี่ใบนี้ดีกว่า มันน่ามันอันนี้ด้วยให้แม่ใส่ให้แม่
เกรงใจ เนาะ
คุณแม่น่ารักมากเลยท่านผู้ชม ว้าว
เวลาใส่เวลาไม่ออกแดดหนูก็เปิดจะได้มีแสงเข้า
โอ้โห
เนี่ยเวลาแดดออกหนูก็ปิด
ขอบคุณนะคะ โอ้โห ทุกคน
พอเวลาแบบนั่นหนูไม่อยากจะนั่นใช่ไหมคะ หนูก็
ดึงเชือกได้ใช่ไหมแม่
แต่ ดึงเชือกแล้วเอาห้อยไว้ข้างหลัง
ว้าว very good มาก ๆ เลยท่านผู้ชม
จริงๆแล้ว อันนี้พวกนี้คุณแม่จะขายใบ400-500แต่ส่วนมากก็เป็นคนที่รู้จักที่นั่นก็จะขายนั่น
โอ้โห ใช่ไหมแม่
หรือคุณแม่เอาล็อกตรงนี้ไว้เนาะ
โอ้
ถือว่า
สวยจัง
ลาวกับไทยก็เป็นพี่น้องกันเนาะเราก็ไปทำบุญที่ประเทศลาวก่อนตอนช่วงที่คุณแม่ไม่สบายไป
ใช่ค่ะแม่ อือ
ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยคุณแม่ก็จะไปทำบุญที่ประเทศลาวไปอะไรไปสร้างโบส้ถ์สร้างอะไรเนี่ยไปสร้างหอระฆังที่ประเทศอินเดียด้วยนะเอาบุญมาฝากหนูด้วยนะคะ
โอ โอ้โหสาธุค่ะคุณแม
ได้สาธุ
่ โอ้หนูเอาจริงนะฟังคุณแม่พูดแล้วขนลุกมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าที่จริงแล้วการที่เราเป็นคนดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันช่วยได้ทุกอย่างเนาะแม่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่หนูต้องเข้าไปใน
อืม
YouTube อ่ะเข้าเขียนว่าอารีอาจน้อยอ่ะ
อืม อืม
จะมีเคสอยู่
ได้แม่โอ้ขอบคุณนะคะ
อารียยักษ์กรันอ่ะ
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวถ้าหนูมีมาหนูจะมาหาแม่อีกนะเพราะหนูอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
ได้ลูกแวะมาใช่ดูแวะผ่านมาเนาะ
ขอบคุณนะแม่ขอบคุณก่อนอีกทีหนึ่ง
โอเค ก่อนนะลูก ชื่ออะไรนะ
นุชดาว
นุชดาวนี่ชื่อ
คุณ
อารี
อ๋อ ชื่อจริงแม่ชื่ออารีอู้ชื่อก็เป็นคนอบอ้อมอารีอะแม่
ชื่อจริงชื่ออารี ใช่พ่อตั้งชื่อให้อารี
ชื่อเป็นคนดีมากท่านผู้ชม ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครที่มาที่ท่าช้าง อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะใช่
มาวัดพระแก้ว มาไหว้วัดพระแก้ว
ใช่
วัดพระแก้วแล้วเข้ามาแล้วบอกแล้วมาจากหนู
ได้ก็ได้ก็ได้
แล้วจะได้ลดพิเศษ
โอเค โอเค โอเคนะ
โอเคนะบ๊ายบาย
ที่ร้านคุณเปียนะทุกคนนะ
เปีย
ขอบคุณนะแม่นะ ขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุโชคดีลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
นี่อย่าลืมเอายาไปทิ้งนะจะได้นึกถึงคุณแม่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ หนูจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยแม่
ได้ค่ะ
รับรองต้องมี EP 2แน่หมวกแม่นี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ค่ะ ถ่ายให้ดูท่าข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วเราก็จะจบคลิปกันนะคะ โอ้ทุกคนคุณแม่เปียน่ารักมาก ให้หมวกนุชดาวมาหนึ่งใบแน่ นี่ โอ้โห ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่เห็นปะ อันนี้คือท่าช้างนะคะ เห็นบ่พี่น้อง ค่ะนุชดาวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องนุชดาวนะคะ ขอบคุณคุณแม่เปียมากๆเลยที่ให้หมวกน่ารักกับน้องนุชดาวนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ